ในวงการเกษตรบ้านเราเนี่ย การเปลี่ยนจากควายมาเป็นเครื่องจักรกล มันเหมือนการปฏิวัติครั้งใหญ่เลยนะครับ ที่ทำให้เราได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดด แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังความเร็วและความสบายที่เราได้มา มันมีบาดแผลเงียบๆกำลังเกิดขึ้นอยู่ใต้เท้าเรา ใต้ผืนดินของเรา รอยไถสวยๆที่เราเห็นกันอยู่ทุกวัน อาจจะกำลังค่อยๆฆ่าชีวิตในดิน โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของเครื่องมือสองชนิด กับรอยไถที่อาจกำลังทำให้ดินของเราตายด้าน ตัวเลขนี้ หนึ่งจุดหก กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ดูเผินๆอาจจะเหมือนตัวเลขในห้องทดลองเฉยๆ แต่สำหรับคนทำเกษตรแล้ว นี่คือสัญญาณอันตรายครับ มันคือจุดที่ผลผลิตอ้อยอาจจะลดลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือเป็นจุดที่รากข้าวโพดจะหยุดโตแค่คืบเดียวจากผิวดิน นี่คือค่าวิกฤตที่นักปฐพีวิทยาเขาบอกว่าชั้นดินดานได้เกิดขึ้นแล้ว พอถึงจุดนี้ปุ๊บ ดินจะแข็งทึบ เหมือนมีคนเอาคอนกรีตไปเทไว้ใต้ดิน กั้นทุกอย่างทั้งน้ำ อากาศ และที่สำคัญที่สุดคือรากพืช ดินกำลังจะหยุดหายใจครับคำถามใหญ่เลยเกิดขึ้นมาว่า แล้วเครื่องจักรที่เราต้องใช้ทำมาหากินกันอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรถไถเดินตามคันเก่ง หรือว่ารถแทรกเตอร์คันใหญ่ ตกลงแล้วมันคือผู้ร้ายตัวจริงที่ทำให้เกิดเรื่องนี้หรือเปล่า หรือว่ามันมีกลไกอะไรบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้ เอาละครับ การสืบสวนหาความจริงใต้ผืนดินได้เริ่มขึ้นแล้ว ก่อนที่เราจะไปชี้ตัวว่าใครผิด เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า อาชญากรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไง ดินดานมันคือศัตรูที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ที่สำคัญคือมันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ แต่มันเป็นผลโดยตรงจากการกระทำของเราเองนี่แหละ บนผิวดิน คือในสภาวะที่ดินมันสมบูรณ์ ดินจะมีชั้นของมันนะครับ ชั้นบนสุดเลยเนี่ยก็คือดินชั้นไถพรวน จะร่วนซุย มีอินทรีย์วัตถุเยอะ ส่วนชั้นที่ลึกลงไปก็คือดินชั้นล่าง ตรงนี้แหละครับคือโซนที่รากพืชจะหยั่งลึกลงไปได้ เพื่อไปหาน้ำ หาธาตุอาหาร นี่คือโครงสร้างพื้นฐานของบ้านที่ค้ำจุนชีวิตของพืชเอาไว้ แต่เจ้า ชั้นดานไถพรวน หรือที่ฝรั่งเรียกว่า plowpan เนี่ย มันคือชั้นดินที่ถูกบีบอัดจนแน่นเป็นหินเลยครับ มันจะก่อตัวอยู่ใต้ระดับความลึกที่เราไถพรวนกันเป็นประจำ กลายเป็นกำแพงคอนกรีตที่มองไม่เห็น แล้วก็ขวางทุกอย่างจริง ๆ น้ำก็ซึมไม่ผ่าน อากาศก็เข้าไม่ได้ และที่เลวร้ายที่สุดคือ รากพืชก็เจาะไม่ลง ให้ลองนึกภาพตามนะครับ ดินที่สุขภาพดีเนี่ย โครงสร้างมันจะเหมือนฟองน้ำ คือมีรูพรุน มีช่องว่างเยอะแยะ ให้อากาศกับน้ำไหลผ่านได้สะดวก แต่พอเกิดการอัดตัวมากๆเข้า ช่องว่างพวกนั้นมันจะถูกบีบ จนหายไป โครงสร้างดินจะเปลี่ยนไปเลย จากฟองน้ำนุ่มๆ กลายเป็นก้อนหินแข็งๆ นี่แหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อชั้นดินดานมันก่อตัวขึ้น เอาละทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาพิจารณาผู้ต้องสงสัยหลักสองรายในสนามกันแล้ว นั่นก็คือ ควายเหล็ก หรือรถไถเดินตามที่เราคุ้นเคยกันดี กับอีกรายคือ รถแทรกเตอร์สี่ล้อคันใหญ่ ถึงแม้ว่าเป้าหมายของทั้งสองคันคือการไถพรวนดินเหมือนกัน แต่วิธีที่มันสร้างบาดแผลให้ดินเนี่ยแตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ ผู้ต้องสงสัยรายแรก รถไถเดินตาม ดูภายนอกเหมือนจะไม่มีพิษสงอะไร น้ำหนักเบา คล่องตัว แต่จริงๆ แล้วมีอาวุธร้ายซ่อนอยู่ ส่วนผู้ต้องสงสัยรายที่ สอง รถแทรกเตอร์สี่ล้อ มาพร้อมกับน้ำหนักตัวมหาศาล แล้วก็พลังในการบดอัด ที่สามารถส่งแรงลงไปได้ลึกกว่าที่เรามองเห็นซะอีก กลไกการทำลายของรถไถเดินตามนี่ มันค่อนข้างแยบยลหน่อยนะครับ เขาเรียกว่า smearing effect หรือแปลเป็นไทยก็คือ ผลกระทบจากการฉาบผิว คือจอบหมุนที่ติดมากับรถไถเนี่ย มันหมุนเร็วมาก ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ รอบต่อนาที มันจะตีดินชั้นบนจนป่นละเอียดเป็นแป้งเลย ในขณะเดียวกัน ปลายใบมีดของมันก็จะขูด แล้วก็ฉาบผิวหน้าดินชั้นล่างให้เรียบแล้วก็แน่น เหมือนเราเอาเกรียงไปฉาบปูนเลยครับ พอทำซ้ำๆที่ความลึกเดิมทุกปีทุกปี มันก็จะเกิดเป็นชั้นดานบางๆ แต่แข็งมาก ส่วนเจ้ารถแทรกเตอร์คันใหญ่ อาวุธของมันก็คือน้ำหนักตัวกับแรงโน้มถ่วงนี่แหละครับ สิ่งที่เรียกว่าน้ำหนักลงเพลาหรือ axle load เนี่ย มันจะสร้างแรงกดมหาศาล แล้วแรงกดนี้มันไม่ได้พุ่งตรงลงไปจุดเดียวนะครับ แต่มันจะแผ่ออกเป็นรูปกรวยที่เขาเรียกว่า stress bulb ยิ่งน้ำหนักลงเพลาเยอะ กรวยนี้ก็จะยิ่งแผ่ลงไปลึก แล้วก็กว้างขึ้น บีบอัดดินชั้นลึกที่ผานไถธรรมดาไม่มีทางลงไปถึงเลย แล้วมันมีความเชื่อผิดๆ อยู่อย่างหนึ่งนะครับ ที่ว่า เออ ถ้าไม่เห็นรอยล้อลึกในแปลง ก็แปลว่าดินไม่แน่น ความจริงที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ ในดินที่มันเปียกชื้น ไม่ว่าจะใช้เครื่องจักรแบบไหนก็ตาม การอัดตัวของดินมันเกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะมีรอยล้อให้เราเห็น หรือไม่มีก็ตาม ความเสียหายที่ร้ายแรงที่สุด มักจะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนี่แหละครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า การอัดตัวของดินมันมีสองรูปแบบหลักๆ แบบแรกคือการอัดตัวชั้นบน อันนี้คือที่เราเห็นเป็นรอยล่อนนั่นแหละ เกิดจากแรงกดของยาง แต่อันที่ร้ายกาจจริง ๆ คือการอัดตัวชั้นลึก ซึ่งตัวการหลักเลยก็คือ น้ำหนักลงเพลาทั้งหมดของรถ อันนี้ไม่เกี่ยวกับว่ายางจะกว้างแค่ไหนเลยนะครับ ถ้ารถมันหนักเกินไป แรงกดมันก็จะถูกส่งลงไปชั้นดินล่างอยู่ดี แล้วพอชั้นดินดานมันก่อตัวขึ้นมาแล้วเนี่ย ทีนี้แหละครับ มันไม่ใช่แค่ปัญหาโครงสร้างดินอีกต่อไป แต่มันคือจุดเริ่มต้นของวงจรหายนะ ที่ส่งผลกระทบโดยตรงกับผลผลิตของเรา เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเมื่อดินมันหายใจไม่ได้ พืชมันก็โตไม่ได้เหมือนกัน ผลกระทบที่ตามมา มันเหมือนโดมิโนเลยครับ พอฝนตกลงมา น้ำซึมลงข้างล่างไม่ได้ ก็เกิดน้ำท่วมขัง รากพืชก็เจาะทะลุชั้นดานลงไปหาน้ำหาอาหารไม่ได้ ต้นก็เลยอ่อนแอ การดูดซึมปุ๋ยก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ในขณะเดียวกัน พวกจุลินทรีย์ดีๆ ในดินก็เริ่มตาย เพราะขาดออกซิเจน และสุดท้ายวงจรนี้ก็จะจบลงที่ผลผลิตที่ลดลง ลดลงในทุกๆ ปี แต่เดี๋ยวก่อนครับ ในทุกปัญหามันมีทางออกเสมอ การต่อสู้กับชั้นดินดานเนี่ย มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการเริ่มต้นปฏิบัติการฟื้นคืนชีพดิน ด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และเครื่องมือที่ถูกต้อง เราสามารถทลายกำแพงที่มองไม่เห็นนี้ แล้วก็คืนชีวิตให้ผืนดินของเราได้ ปฏิบัติการนี้แบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนหลักๆ ที่ต้องทำไปพร้อมๆกัน เริ่มจากใช้กำลังทางกายภาพเพื่อทลายโครงสร้างแข็งๆของมันก่อน ตามด้วยการใช้พลังของสิ่งมีชีวิตเพื่อฟื้นฟู และปิดท้ายด้วยการเปลี่ยนวิธีคิดของเราเพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหานี้มันกลับมาอีก ขั้นตอนแรก การทำลายด้วยเครื่องกล พระเอกของเราในขั้นตอนนี้ก็คือ ไถระเบิดดินดานหรือซับซอยเลอร์ครับ มันถูกออกแบบมาให้มีขาไถที่ยาว แล้วก็แข็งแรงเป็นพิเศษ สามารถเจาะลึกลงไปใต้ชั้นไถพรวนปกติ เพื่อไปกระเทาะไปทำลายชั้นดินดานให้มันแตกออกเป็นเสี่ยงๆเพื่อเปิดทางให้น้ำและอากาศกลับมาหมุนเวียนได้อีกครั้ง แล้วมันใช้ได้จริงไหม จากการทดสอบไถระเบิดดินดานที่ออกแบบมาเพื่อใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาดกลาง ประมาณ ห้าสิบ แรงม้าพบว่ามันทำงานได้ลึกถึง สี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งลึกพอที่จะทำลายชั้นดานส่วนใหญ่ได้สบายๆ แถมยังทำงานได้เร็วด้วย ชั่วโมงหนึ่งด้วยเกือบ สอง ไร่ครึ่ง ส่วนเรื่องน้ำมันก็กินประมาณ สามจุดห้า ลิตรต่อไร่ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามันเป็นวิธีที่จับต้องได้ แล้วก็เป็นไปได้จริงสำหรับเกษตรกร หลังจากที่เราใช้เครื่องจักรเปิดทางให้แล้ว ขั้นต่อไปคือการใช้พลังของธรรมชาติมาช่วยฟื้นฟู ที่เรียกว่าการเจาะด้วยชีวภาพ วิธีการก็คือ เราจะปลูกพืชคลุมดินที่มีระบบรากแข็งแรง แล้วก็อย่างลึก อย่างเช่น ปอเทือง ถั่วพร้า หรือหญ้าแฝก รากของพืชพวกนี้แหละครับ จะทำหน้าที่เหมือนสว่านธรรมชาติ ค่อยๆ ชอนไชไปตามรอยแตกของชั้นดานที่เราไถระเบิดไว้ ช่วยสร้างช่องว่าง สร้างโพรงในดินอย่างถาวร และขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้ คือการเปลี่ยนวิธีบริหารจัดการ เพื่อไม่ให้ชั้นดานมันกลับมาอีก นั่นก็คือหลักการของเกษตรกรรมอนุรักษ์ ซึ่งหัวใจของมันมี สาม ข้อครับ หนึ่ง คือ รบกวนดินให้น้อยที่สุด ลดการไถพรวนที่ไม่จำเป็นลง สอง คือ รักษาหน้าดินให้มีอะไรคลุมไว้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นพืชคลุมดิน หรือเศษซากพืช และสุดท้ายคือการปลูกพืชหมุนเวียน เพื่อเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพในดิน เห็นไหมครับว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การแก้ปัญหาดินดานมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเปลี่ยนเครื่องมือ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดแล้วก็ปรัชญาในการทำเกษตรทั้งหมดเลย รอยไถในอนาคตต้องไม่ใช่แค่ร่องรอยของการเตรียมดิน แต่ต้องเป็นสัญลักษณ์ของการจัดการดินอย่างยั่งยืน เราจำเป็นต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์ใหม่ เปลี่ยนมุมมองใหม่หมดเลย จากการที่เราเคยมองว่าการไถคือการปราบหรือพิชิตดิน ให้มาเป็นการบริหารจัดการดิน เพื่อสร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์ที่เอื้อต่อการสร้างชีวิต ดินไม่ใช่แค่สสารที่ไม่มีชีวิตนะครับ แต่คือสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่ เพราะความอยู่รอดของภาคเกษตรกรรมไทย และความอยู่รอดของพวกเราทุกคน มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถเปลี่ยนรอยไถที่กำลังทำร้ายดิน ให้กลายเป็นหนทางสู่ความอุดมสมบูรณ์ที่ยั่งยืนได้หรือไม่ เพื่อให้รอยไถในวันนี้ ไม่กลายเป็นสุสานของดินในวันข้างหน้า